มื้อนี้ยายแว่จะเฮ็ดจ่อมกุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่กะละมังลงไป เอากุ้งใส่ลงไปแล้วก็กระเทียมจ้ะพี่น้องตำโคกโลกเล็กๆก็เอาใส่ลงไป เกลือใส่ลงไปน้ำ น้ำปลา เอาน้ำปลาในตำนานนี่เอาใส่ลงไปนำกันกับเกลือโลดจ้ะพี่น้อง ผงนัวใส่จักหน้อย บัดนี้ก็เอาข้าวจ้ะพี่น้องเอาข้าวเหนียวใส่ลงไป เอาข้าวเหนียวใส่นี่ให้มันมีรสส้มข้าวเหนียวต้องเอาไปจุ่มน้ำให้มันเนียซะก่อนจ้ะพี่น้อง เอาเครื่องปรุงใส่ลงไปแล้วก็คน คนให้อันกุ้งกับเครื่องปรุงนี่ล่ะเข้ากัน เดี๋ยวคนให้มันทั่วๆก่อนจ้ะพี่น้อง พอคนเข้ากันได้ที่แล้วก็ซิมรสชาติเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าโตกุ้งนี่มันนัวแล้วไปนะ คนกุ้งเข้ากันกับเครื่องได้ที่แล้วบัดนี้ ก็เอาใส่ตลับไว้จ้ะพี่น้อง เอากุ้งใส่ลงไปในตลับ ใส่ลงไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง กุ้งสดสดจ้ะพี่น้อง ตรงนี้เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ เอากุ้งใส่ลงไปแล้วก็กดกดคมคมจักหน้อยให้มันสีแน่นๆจักหน้อย บัดนี้ก็ปิดฝาไว้ ก็ ปิดฝาแล้วบัดนี้ก็รอจักสามถึงห้ามื้อจ้ะพี่น้องจังสิกินได้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งบัดเฮาส่งเคียงอีกเที่ยนึง